สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะตุ๊กพามาอัปเดตบรรยากาศการเข้าเคลียร์ริ่งพื้นที่ที่ดินบ้านสวนคลอง 10 หนองเสือจังหวัดปทุมธานีค่ะ นี่ค่ะรถแบ็คโฮกำลังทำงานนะคะ ตอนนี้นะคะ เราดำเนินงานมาถึงโซน F แล้วนะคะ ที่ดินที่เราจะเปิดขายนะคะ มีทั้งหมด โซน A B C D E F นะคะ ตอนนี้ตุ๊กยืนอยู่ตรงแปลงโซน F นะคะ ก็จะได้วิวท้องทุ่งนาด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ขณะนี้นะคะกำลังเร่งดำเนินงานนะคะ เพื่อที่จะให้ทันเปิดขายวันที่ 26 มิถุนายนนี้นะคะ เราจะเปิดขายเวลา 10 นาฬิกานะคะ ที่ดินบ้านสวนคลอง 10 หนองเสือ จังหวัดปทุมธานีนะคะ อยู่ช่วงกิโลเมตรที่ 5.5 ค่ะ ถนนเลียบคลอง 10 นะคะกม 5.5 นะคะ ห่างจากถนนรังสิตนครนายก 5.5 กิโลเมตรนะคะห่างจากตัวอำเภอหนองเสือ 3.5 กิโลเมตรค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าท่านใดสนใจค่ะ ติดต่อคุณตุ๊กค่ะ เพื่อรับข้อมูลข่าวสารนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กเบอร์โทร 0992216289 ค่ะ ถ้าต้องการสนใจซื้อที่ดินนะคะ รีบ add ไลน์นะคะ เดี๋ยวตุ๊กจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้โพสต์นี้นะคะ เพราะฉะนั้นรีบเข้ากลุ่ม รอการอัปเดตอย่างต่อเนื่องได้เลยค่ะ ถ้าต้องการผังและราคาที่ชัดเจน add ไลน์ส่วนตัวมาหาตุ๊กได้เลยค่ะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะ สวัสดีค่ะ